คนค้นคน
วันนี้นะครับที่โรงเรียนรักน้องนะครับ บ้านของน้องหญิงนี่ก็มีการรวมตัวกันนะครับของคนในชุมชนนะครับ ซึ่งก็นอกจากจะมีเด็กๆนะครับที่เคยเห็นอยู่นะครับ ก็จะมีคุณพ่อคุณแม่นะครับญาติๆของเด็กๆก็มารวมตัวเหมือนว่าวันนี้จะมีกิจกรรมเกิดขึ้นนะครับ วันนี้วันนี้มารวมตัวกันทำอะไรครับ
ไปพัฒนาค่ะ
พัฒนาทำอะไรครับที่ว่าพัฒนาครับแม่
พัฒนาอยู่ให้จำนี่แหละ
อ๋อ
ตัดหญ้า
ตัดหญ้าเหรอครับ
กินตัดกิ่งไม้
อืมแล้วทำไมต้องมารวมกันที่ที่ที่บ้านของน้องหญิงก่อนนะครับ
โอ้ก็นัดกันมา
นัดกันมาก้อนนี่แหละเฮิน
อันนี้เป็นความคิดของใครครับที่จะมาร่วมทำกิจกรรม
น้องหญิง
น้องหญิงนะครับทำไมถึงแม่ถึงตั้งใจที่อยากจะมาร่วมทำกิจกรรมกับน้องหญิง
เยอะ เยอะเฮือนน้องหญิงพัฒนาลูหลานเด็กน้อยนี่แหละเยอะเฮืออันนั้นขึ้นก็ว่าเยอะเฮือได้ความรู้เพิ่มเติมขึ้นไปอีกก็ว่าไปลงมาแต่โรงเรียนกับเพิ่นก็ สอนทางนี้อีกก็ว่าเยอะเพิ่มเติมขึ้นไปอีก
น้องหญิงนี่มีแต่ให้ให้ทุกอย่างให้ทั้งความรู้แก่เด็กเยาวชนแล้วให้ทั้งกำลังกายกำลังใจที่จะช่วยชุมชนของเราได้ รวมพลังได้ มาร่วมกิจกรรมนะครับของชุมชนเป็นต้นแบบของเด็กเป็นต้นแบบของเยาวชนเป็นต้นแบบของผู้ใหญ่
เอามาเก็บพี่พี่เพราะเราสิเก็บตัวนี้เนาะนี่ บีมว่าสิเก็บตัวนี้ นี่บีมได้แล้ว เออ ดีใจที่แบบว่าผู้ปกครองผู้ใหญ่เขามองเห็นความสำคัญสิ่งที่เราทำแล้วเขาก็ให้ความร่วมมือค่ะตอนแรกความคาดหวังก็แค่เป็นโรงเรียนสอนหนังสือธรรมดาแต่ พอเราเริ่มมีกิจกรรมสาธารณะขึ้นมานิดทีละนิดทีละนิดแล้วทีนี้มันขยายตัวออกไปสู่ชุมชนแบบค่อยๆขยายขยายออกไปเรื่อยๆจนที่แบบว่าผู้ใหญ่ก็เข้ามาช่วยเหลือเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะจนมันเกินเกินความคาดหมายของเราไปเยอะอยู่อะค่ะแล้วก็เราก็รวมรวมผู้ใหญ่ทั้งผู้ใหญ่เด็กแล้วก็ ไอ้คนที่ต่างต่างวัยกันมาทำงานร่วมกันอย่างนี้ค่ะถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งที่ช่วยเหลือกันในชุมชนได้ค่ะ
หายเหนื่อยไหมนี่ เห็นอยู่ที่บ้านก็เหนื่อยแล้วนะ ออกมาข้างนอกนี่ ในฐานะของครูผู้ป่วย
<laughs>
เป็นยังไง
ก็ไอตัดตัดผู้ป่วยออกไปได้เลยค่ะ
ตัดออกไปได้เลย
ได้ค่ะ
เออ
คือตัดทิ้งไปเลยเหลือแต่ครูก็พอแล้วค่ะ <chuckles>
เหลือแต่ครูก็พอแล้ว
ค่ะ เพราะว่าทำทำหน้าที่ได้ไม่ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอะค่ะ ถ้าเราไม่ป่วยวันนั้นก็คือสงสัยเราก็คงไปใช้ชีวิตปกติเหมือน คนวัยทำงานที่อยากจะได้นู่นได้นี่ประสบผลสำเร็จ แล้วอาจจะลืมความฝันที่เราเคยฝันไว้ก็ได้ค่ะ ขอบคุณความเจ็บป่วยที่ทำให้เรามีเวลาไตร่ตรองมีเวลาคิดที่จะลงมือทำประโยชน์ให้สังคมก่อนที่จะไม่ได้ทำค่ะ
มนุษย์ทุกคนกลัวความตาย วิ่งหนีความตาย ไม่กล้าเผชิญหน้ากับความตาย แต่จริงๆแล้วทุกคนต้องตายเพราะนี่คือความจริงของชีวิต น้องหญิงจิตต์ตรา ราชวงศ์ เป็นบทเรียนเป็นคนหนึ่งที่กล้าเผชิญหน้ากับความจริง เผชิญหน้ากับความตาย อย่างไม่กลัว น้องหญิงกำลังสอนเราว่า ชีวิตที่มีค่า ไม่ใช่ชีวิตที่ร่ำรวย ไม่ใช่ชีวิตที่มีเงินมีอำนาจและมีเกียรติ แต่ชีวิตที่มีค่าคือชีวิตที่เราเห็นคุณค่าของตัวเอง แล้วทำให้ทุกๆอย่างรอบตัวเรามีคุณค่า และนี่คือคุณค่าของน้องหญิง เราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร แต่ถ้าเราอยากทำอะไรให้รีบทำนะวันนี้เพราะพรุ่งนี้ เมื่อเรานอนแล้วเราอาจจะไม่มีโอกาสได้ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำ
ท่านผู้ชมครับความเจ็บป่วยเป็นความทุกข์นะครับเป็นสิ่งที่ใครๆก็ไม่อยากที่จะต้อนรับเข้ามาในชีวิต แต่นั่นแหละครับความเจ็บป่วยก็เป็นแขกรับเชิญที่มักจะมาเยือนเราโดยที่เราไม่สามารถจะปฏิเสธและก็ไม่รู้ว่าจะมาในเวลาไหนนะครับ เพราะฉะนั้นที่สำคัญเมื่อแขกที่ชื่อว่าความเจ็บป่วยมาแล้วเราจะตั้งรับหรือว่าต้อนรับเขาอย่างไรน้องหญิงจิตต์ตรา ราชวงศ์ได้แสดงโลกให้เราเห็นอย่างน่าชื่นชมยิ่งนะครับความเจ็บป่วยที่เป็นโชคร้ายสำหรับใครหลายๆคนนั้นสำหรับเธอไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับนอกจากความเจ็บป่วยจะทำให้เธอค้นพบคุณค่าความหมายของชีวิต แล้วที่สำคัญก็คือยังทำให้เธอพบกับความสุขที่แท้จริงในฐานะที่เป็นผู้ให้อีกด้วยนะครับ พบกับเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้ในรายการคนค้นคนนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับคืนวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
แค่อยากจะบอกให้โลกได้รู้ ว่าคนดีอยู่ที่ไหน ฉันจะไปค้นหา แค่อยากจะบอกว่าโลกใบนี้ คนสู้อยู่ตรงนี้ ฉันจะไปค้นมา คนคุณค่า คนคนคน คนคนคน คนคนคน